เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละคร2 ทุ่มตอน ออยรอยจูบอยากสืบสานชมพู่อารียา สาวเดียลองต้องโดนตบสลบสะไหล จากทางการประเทศไทยเขาไม่สน เป็นนักร้องเสียงดิสนีย์ก็แปลงตน มานุ่งน้อยประชาชนมามุงดู หนีไปนอกแผลปอกเปิกเลิกยามร้าย ทางการไทยบุกทลายตบกกหู แพ็คกระเป๋าไม่เอาแล้วพ่อแม่ครู สาวลองเดียขอไปสู้ในต่างแดน น้องไข่เน่าเขาก็มาแนวเซ็กซี่ ทำกลุ่มลับห้ามดูฟรีเพื่อเงินแสน คลิปเสือกหลุดผุดกลางเมืองกลาแลนด์ ตำรวจรุมจะคล้องแขนเข้าตาราง ในข้อหาอนาจารปันเข้าหน้า น้องไข่เน่าโดนคนด่านอนหมดหวัง กลุ่มที่ลับโดนเจาะไข่ก็เลยดัง เป็นตำนานการหาตังจากร่างกาย เดือนสิงหาปี 65 มาอีกแล้ว ออยรอยจูบเต้นกระแด่วหิวกระหาย ถอดเสื้อออกโชว์รอยสักไม่มีอาย ร้านอาหารจ้างมาใส่ร่อนสะเอว อ้างว่าเมาเต้นเร่าร้อนเพราะนั่งดริงผัวส่งเสริมสวิงกิ้งรักแหลกเหลว ตำรวจจับเสียค่าปรับเพราะทำเลว ข่าวกระจายอย่างรวดเร็วเรื่องลุกลาม มาบัดนี้มีประเด็นสาวชมพู่ ดาราดังชีวิตหรูแม่ลูกสาม ชอบแฟชั่นมั่นหน้าโหนกจนเกินงาม เสื้อลายนมโจพามพามยั่วน้ำลาย โอ้รายการชื่อสามแซ่บไฟแลบแน่ เคยปลดคนไม่เหลียวแลทนไม่ไหว คือพี่ม้ากาละแมต้องวอดวาย มาบัดนี้สามสหายอาจครบทีม กุลสตรีชี้นิ้วใส่สาวชมพู่ ยายแต่งตัวเห็นนมชูคนอยากจิ้ม อันชมพู่แค่มนุษย์ใช่กวนอิม เรื่องแฟชั่นชมพู่ยิ้มพิมพ์นิยม ทักษะออนแม่ปีใหม่อาจสายหน้า เพื่อนร่วมงานคนตามด่าไม่เหมาะสม หากปีใหม่มาเห็นรูปคุณน้าชม อยากใส่ตามโดนอบรมจมน้ำลาย ส่วนพี่หนุ่มเห็นมายูอยากใส่บ้าง จะว่าไงอยากเอาอย่างหนุ่มไม่ไหว อันเสื้อผ้ามีเป็นล้านบานตะไทย ยายแม่ชมมาเล่นใหญ่ใส่แล้วโชว์ มันนอกกรอบมันล้ำเส้นเห็นชัดๆ ออยรอยจูบยืนกำหมัดแอบโมโห อยากใส่บ้างหากชมพู่ผู้ไฮโซ ได้คำชมไร้คนโหโปไม่จริง ออยรอยจูบลูบเป้าแล้วแซวชมพู่ ขอสืบสานนับเป็นครูกราบแม่หญิง งานโชว์ตัวในครั้งหน้าห้ามติดติง หากดารายังใส่วิ่งออกไอจี หากจะจับออยรอยจูบรอบที่สอง โน่นชมพู่แม่ผิวผ่องห้ามวิ่งหนี ต้องจับคู่ทั้งสองคนสองสตรี ห้ามลำเอียงนะคุณพี่ตำรวจไทย คนหนึ่งแก้แบบเห็นเนื้อแบบเน้นๆ คนหนึ่งใส่เสื้อทะเลนนมสวัย ต่างไม่ต่างยั่วไม่ยั่ววัดกันไป จะหัวเก่าจะหัวใหม่นั่งไตร่ตรอง พิธีกรแก๊งสามแซ่บโปรดรับทราบ งามเกินเบอร์คือความหยาบความสยอง มีลูกสาวผัวก็รวยทั้งเงินทอง แต่ใส่เสื้อไร้สมองส่อสันดาน คนเป็นแม่ของชมพู่ไหวไม่ไหว ภาพออกมาฉายทั่วไทยนมหวานหวาน เสื้อพิมพ์ลายกี่บาทหนอเสื่อมวงวาน ส่วนแม่ผัวนั่งหน้าบานหรือเสียใจ ผัวนะผัวคือใจกว้างปานเขาเขียว ชายทั่วโลกได้สุขเสียวเอามือไถ จินตนาคิดเตลิดไปแสนไกล แค่มองรูปว่าวลอยไกลในนภา ไม่น่าเลยไม่น่าเลยเปิดเผยมาก ข่าวใส่ไข่จะลำบากนะคุณขา ยามวิจารณ์ยามเล่าข่าวนั่งมองตา ใครจะอ่านข่าวดาราข่าวน่าอาย หรือจะเงียบไม่เสียบแทงแย่งกันเล่า หรือมดดำนั่งเงียบเหงาหรือลาหาย เดือนสิงหามีวันแม่วันของไทย วัฒนธรรมสืบยังไงให้คิดครวญ กลอนตอนนี้มีประเด็นเห็นหัวนม ออยรอยจูบโดนถล่มร้องโหยหวน ส่วนชมพู่ใส่เสื้อผ้าสีเนื้อนวล ลายนมสาวสวยยั่วยวนชวนหลับนอน ปลุกกำหนัดปัดยังไงก็ไม่พ้น ดูอุบาทแปลกชอบกลดูแล้วหลอน เหลือกางเกงลายหอยหลอดแม่บังออน ใส่ครบชุดก็เตรียมฟ้อนเปรตร่างคน พอโดนจับก็อ้างเลยว่าใส่ชุด แค่สีเนื้อของมนุษย์ลายเส้นขน เอาสิมึงผิดไม่ผิดอลวน ใส่เสื้ออยู่ตำรวจค้นผิดอะไร จบไปก่อนกูแต่งกลอนก่อนดราม่า กูหัวเก่ากูผีบ้ากูไม่ไหว แม่ลูกสามแต่งตัวซามคิดอะไร แล้วลูกสาวจะเสียใจหรือยินดี หากว่าแม่งแต่งในห้องอยู่กับผัว ไม่ผิดหรอกอยู่สองตัวอยากผิดผี นี่อะไรอหลังช่างเลวบอกดี แก๊งสามแซ่บเป็นแบบนี้เห็นหรือยัง เตรียมตัวหาพิธีกรคนใหม่ๆ ส่วนชมพู่เอาออกไปไม่เข้มขลัง แต่งตัวเก่งอวดชาวโลกเป็นข่าวดัง จบละมึงชุดพังๆกูอายแทน จบตอนออยรอยจูบอยากสืบสานชมพู่อารียา
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี